ใหญ่ เอาไป
อุ้ยดอกนี้ครับ กระต่ายไงเป็นยังไง
มันใหญ่จนว่า
กระตาไหวตัวนี้แม่นบ่
อืม
ของ ช่อง
คุยสารบันทุงค่ะ
บริษัทบันทุงครับสวัสดีครับผมผมศักดิ์ช่องทีชดอยครับผม เมื่อนี้ผมก็ได้ลงมาพี่น้องคลิปนี้ลงมาจากตัวอำเภอ ลงมาตัวอำเภอบ้านผมอยู่ตัวอำเภอนะครับเนาะ ลงมาอำเภอแม่ลาน้อยครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับช่อง ครัวสามบันทุงเก็บเห็ดเงียบเก็บพูนข้างล่างพี่น้อง ไปเงียบเลย แต่ผมก็เปิดคลิปอยู่นี่ครับอันนี้ก็ ทำเล ทำเลมาเก็บเห็ดนะครับเนาะมันเป็นลักษณะนี้ครับผมเห็ดมันจะขึ้นตาม บางเทือก็ขึ้นข้างทางสิครับผมนี่ ทางรถแล่นสิเห็นไหมว่าเห็ดเห็ดอีกดอกหนึงครับผมนี่นี่เห็ดครับผม เจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมหมานหมาน นี่พี่น้อง นี่แต่ว่าบ่ใหญ่ครับผม ก็ถือว่า น้ำเลิกน้ำเลิกพี่น้องอุ้ยพี่น้องดอกน้อยหนึ่งครับผม นี่ นิดหนึ่งพี่น้องดอกเห็ดอันนี้ เนี่ย อุ้ยพี่น้องดูดิ นี่ อู้สองดอกครับผม พี่นี่ครับผม อุ้ยอุ้ยนี่กำลังคืน อู้พี่น้อง นี่ สองอัน อ้านี่ เพื่อได้ไม่เยอะโอ้ยปืดตุ๊ โอ้พี่น้องเต็มอันนี้พี่น้องเต็มกระตา ป๊อดพี่เก็บฝั่งไหนเนี่ยสัมภาษณ์หน่อย
ไหนเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปเก็บตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวผมจะลงไป
โอ้ย
กับพี่เก่า
แล้วคิแล้วคิกาจัว
มันมีพี่อีกคนหนึ่งไม่ใช่ตัวตัวตุ้ยๆน่ะ
ฮะ
อยู่ตรงเนี้ยรถอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ
เหรอ
แต่กันแล้วคืออะไร
โอ้สวยมากทุกคนดูดิ ทุกคนปื๊ดกำลังงามเลยครับผมปื๊ดสะออนไหล ไหนพี่ดูอะไรดูหน่อยดิ
มันไม่ได
ของพี่มีอะไรโอ้
้ของพี่แหละ
ของพี่ ใหญ่มาก
<laughs> มันไปไม่ถูกที่ไง มันต้องดูที่ไง
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
เนี่ยดูดูดูในกล้องเนี่ยล้อเกนึกให้กว่ากะเทีย ดูกูกูเนี่ยกว่ากว่ากูที่
ผมผมผมได้ขนาดนี้ครับดูดูความแตกต่างนี้ครับดูนะดูความแตกต่างของผมกับเขานะครับดูสิครับของผมกับเขาดู นี่ครับผม งามลายงามลาย นี่คืออย่างแบบนี้เขาไม่ค่อยเก็บกันเลยครับ เพราะดอกมันหน่อยครับผม เอาเก็บมืดอ่ะผม
ดอกใหญ่ใหญ่ เอาไปขายหรือว่าไงเอาไปกิน
จะไปกินแหละ กินบ้าง
จะกินหมดแล้ว
กินบ้างแจกบ้างนะผมไม่เท่าไรหรอก แจกญาติพี่น้องข้างๆบ้านคนแก่คนเฒ่าขอผมก็ให้หมดนะผม ยางจนมือพี่น้องขอดอกหนึ่ง บ่ได้ง่ายๆเด้อครับเด้อ อุ้ยดอกนี้ครับผม ดอกนี้ครับผม จีเหลืองอือหืออยู่ โอ้ยครับผม คนเฒ่ากินดอกบานแต่คนหนุ่มกินดอกตุ่มๆพี่น้อง อีหลีเด้อครับผม ยางจนมือพี่น้องขอดอกหนึ่ง บ่ได้ง่ายๆเด้อครับเด้อ นี่ โอ้เต็มที่เลย แน่นอนแน่นอน
พรุ่งนี้ไปไหม
ไปที่ไหน
เนี่ยมาหาเห็ดอ่ะ
มาอยู่มาอยู่คนนี้
ไปกับไปกับผมดิ
อยู่ไหนล่ะผมเก็บ
ไปกับผมเนี่ย
เหรอ นี่ครับผม บรรยากาศแถวนี้มันเป็นลักษณะนี้ครับผม มันไม่ค่อยมีต้นไม้แต่ว่ามันมี แบบนี้ครับผม บรรยากาศมองเห็ดละโงกเห็ดละโงกเหลืองที่มีแต่เห็ดละโงกเหลืองส่วนมากนะครับเนาะ แต่ว่าหายากเนี่ยได้พี่น้องไปได้ง่ายๆเด้อ ปุ๊บพี่น้องงามขนาดครับผม เจ้าดอกนี้ครับผม หกดอกครับผมโอ้ยเนาะ สอนคัก อยู่กลางแดดเลย นี่ครับผมสองดอกนี้ โอ้ทรงปกกะลีครับ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้มันอยู่ในหลืบอะผม โอ้ย นิดหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ ดอกซ้ำนี่ครับผม นี่ ขึ้นแบบนี้เลยครับผม ขึ้นมาโล่งๆที่เลยนี่ เออพี่น้อง อุ้ยเนาะ อู้ มาซ้ำนี่ครับผมดอกนิดหนึ่งพี่น้องดอกเฮียนี่ เนี่ย นี่ครับผม โอ้พี่น้อง สองอันครับผมเปิ้ลงามขนาดครับผมดูดิ นี่อยู่อู้ อู้นี่เปิด มีแต่หินครับผม อันนี้ครับผม ผมมาเจอเห็ดอยู่นี่พี่น้องมองรอรถนี่ ตัวเกือบเหยียบพี่น้องบ่สังเกตดีๆนี่มันขึ้นไหมครับผมสังเกตดีนะครับเด้ออันนี้เห็ดขึ้นด้วยครับผมนี่ เดี๋ยวมันแตกอันนี้อันนี้อันนี้มันเริ่มแตกครับผม อันนี้เริ่มแตกแล้วนี่อันนี้แม่เล่นเห็ดแต่มันจะแกะเบิ่งนะครับเด้อ ว่าแม่นสิแม่นบ่ถ้าเบิ่งแกะ แม่นบ่นั่นแม่อีหลีครับผม นี่เห็ดละโงกพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับผม มันบ่ใหญ่ครับผมนี่หนึ่งสองดอกพี่น้องสามดอกพี่น้องเด้อ อันนี้สี่ดอกนี้ครับผมสี่ดอกนี้ แล้วก็ห้าดอกนี้หกดอกนั่นครับผมอันนี้ก็แม่นแต่ว่าน้อยพี่น้อง บ่เก็บแล้วครับผมมันน้อยโพด นี่ครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนดอยผมเปลี่ยนดอยมาอีกขนาดอีกไกลพอสมควรพี่น้อง มันเงียบคนขนาดเข้ามาไปก็โอ้ได้แค่นี้พี่น้องดิ เบิ่งจากกระตากระตามันใหญ่เลยครับแต่ว่าเห็ดอันนี้มันน้อยพี่น้องถ้าเก็บเต็มกระตานี่สุดๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมเจอดอกนึงครับผม น้อยหนึ่งพี่น้องดอกเห็ดอันนี้ไหมดูดิตะปุตะปิอยู่ไหม อุ้ยอยู่ดอยเท่านี้พอเก็บได้ครับเรื่องน้อยสิไหม นี่ครับผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนดอยที่สี่ที่ห้าแล้วครับผม พอพ่อเห็ดอยู่ครับผมเมื่อยขนาดเลย พอได้หาง่ายๆอู้พี่น้องเห็ดมาพอดอกบานครับผมดู ขึ้นอยู่กลางดอยครับผมพูดหน่อย นี่ อู้มีแค่นี้พี่น้อง เมื่อยขนาดเลย ครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย เรือต้นเจ้าของหลายพี่น้อง เก็บเห็ดบ่ได้มาหาเห็ดบ่พอเห็ดขึ้นกลางดอก อุ้ยครับผมดูดิ มันถึกแดดพี่น้องดูดิ อันนี้ก็ทางมากครับผมเห็ดมันขึ้นอยู่ข้างทางครับผม นี่ครับเห็ดขึ้นอยู่นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ ขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอยู่ข้างทางเลย อือหือ โอ้พี่น้อง มีดนี่บินเลยครับทีเดียว มันไม่ได้หิน อู้ อู้พี่น้อง อู้ยเนาะ อู้พี่น้องแดดจ้าโพด ย่างบักโดนพี่น้องพ่อดอกหนึ่งครับผม ไม่ได้หาง่ายๆเลยครับเด้อเห็ดเนี่ย อู้พี่น้องเอ้ย มาตั้งดุนมาพอมาพอ มาพออันหนึ่งครับผม เห็นมั้ย นี่จอยกันเทิง ช่องช่อง คุยสามบานทุ่ง โอเคครับผมมือนี้มือนี้มานกันนะครับผม <laughs> กองผมตัวนี้ เอฟ ซี บ่ให้เอากระต่ายไงเห็นบ่เป็นจังได
เป็นใหญ่จนว่าบุ
กระต่ายไงเป็นจังได
ก็ตาไหวตัวนี้แม่นบ่
อืม
แล้วก็อันนี้ของ
ตาหวาย
ช่อง
คุยสารมาถุงค่ะ
บริษัทบันทุงกับเด็กกระตาหนึ่งได้ลายแล้วก็บานครับดอกนึงครับผม
จ้า ดอกบาน
นี่ครับนะครับเนาะ
ดอยไก่บานเนาะ
ได้ไก่บานเอายางจุหัวปั่นไปเนาะเจ็ดดอยเลยนะยางเจ็ดดอยจะซ้ำนี่เอา
<laughs> แต่ละโงกเหลืองเนาะดอยนี้เนาะ
ครับผมจะได้ก็ฝากติดตามให้กำลังใจต่อไปนะครับเนาะ
จ้า
โอเคครับผม